กัน
เขียวครับ ทำไม
คือในรายการเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil รายการนะครับเดี๋ยวไปดูว่าแล้วกันว่าเรามาจบที่จุดนี้ได้ยังไงแต่
เออ
ทุกๆต้นทุกๆการเดินทางนะครับ
เรื่องราว
มีลิง
มีเรื่องราวเสมออยู่แล้ว
มีลิง
แล้วมันมาจบที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูในรายการของ
มีเรื่องราว
วอครับแล้วก็ยินอย่างนะครับ
ครับ
หั่นครึ่งเอาฟอร์ฟุตแม่งเพียงพอไปสำหรับ
หรือจะทำเป็นรายการใหม่
รายการใหม่เลยเหรอ แล้วก็คือพูดให้เขาฟังไปเลยว่าอยากจะทำก็ทำอยาก
พูดเลยก็พูดเลยเพราะนี้มันชีวิตจริงพี่ว่าจะออกจากเฟรมทำไมลูก
มา
กล้องมันก็แคบอยู่ก็เห็นอยู่จะออกจากเฟรมทำไม
โอ้
ไม่เป็นไรให้เขาถือให้เขาถือ
เออหนูถือไป
ฮะ
ถือบ้าง
ผมจับไอ้นี่ไม่ได้โทรศัพท์
vivo ค่ะอันนี้ vivo ค่ะกูเอา vivo มาได้ vivo มาใช้แล้วค่ะเป็นไร ไปเร็ว
เบอร์ใหญ่ซะแล้ว
ฮะ
ๆก็อยู่กันสองคนน่ะกูจะลงไปนอนในรถแล้ว
อ๋อสรุปคือแสงมันเข้าด้านนี้ไงเพราะว่าอยู่นู้นแล้วเราก็จะดูดีด้านนี้
ได้ไง
โอเคเราก็จะไม่มี
เราอาจจะดูดีแบบย้อนแสงก็ได้
อ่ะลองดู
จริงไม่ดีละ
โอเคไม่ดี นี่ก็ต้องแบบยกขึ้นสูงๆช่วยเปล่าวะ
เห็นไหมล่ะ เนี่ยเขาจะได้มา เนี่ยถามเป็นแฟนสิว่าดีใจไหมเนี่ยพามาเที่ยว
เออพามาทุกคนมาเที่ยวฉลองกลรักจบเศร้าปะ พูดทำไม
ครับผม
ก็ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะเราอ่านคอมเมนต์กันก่อนดีกว่า
อ่านใหม่ลูกไป
คิมิโนโตะ กม เพชรบุรีไหมเนี่ย อ่ะ
เพชรบุรีอ่ะ
ตัดใหม่อ่ะพอดีเพชรบุรีตัดใหม่
ได้
เดินทางเข้าอโศกพอดี ใช่
อะไร ตีมาแม่ อืม
ว่าละ
อ้อนวอนแหละ
ว่าละ
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
อ่ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้วให้ดูเท่านี้เดี๋ยวเราไปติดตามในรายการนะครับก็คือ This is real life นะครับมันก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเหรอ
เพราะว่าก็ขายโฟโต้บุ๊กมีอะไรบ้าง
เออ ก็จริงๆก็มาขายโฟโต้บุ๊กเฉยๆ
ก็วันนี้มาถ่ายโปรโมทไง
เอามาถ่ายโปรโมทโฟโต้บุ๊ก
เออ
This is real life นะครับ
มันถ่ายจบไปแล้ว
ก็ถ่ายอีกเรื่อยๆทำไม มีกล้อง
ตามนั้นแหละ
ฟิล์มมีบ้านมีรถ
ท่านี้ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เมืองแบบเพลงเขาจะออนแล้วด้วยเพลงวันนี้อยากบอกแฟนๆด้วย
เพลงไม่หึงไม่ไหวหรอกนะครับ
ไม่ใช่หวานเกินไป
เพลงหวานเกินไปครับ
ฮะ
ใช่ฝากติดตามด้วยครับ 6 โมงเย็นเหรอปล่อยกี่โมงนะ
2 ทุ่ม
ฝาก
ไปพี่วาฝากเพลงน้องหน่อยลูก
ครับฝากเพลงไม่ถึงไม่เอ้ยไม่อะไรวะชื่ออะไรนะ
หวานเกินไป
หวานเกินไปฮะ
หวานฉ่ำหวานเกินไปฉ่ำ
ครับ
มึงบางอย่างก็ไม่ต้องเลียวขนาดนั้นก็ได้อีตามันก็
เอาก็มันคือ This is real life เราก็จะจำอะไรไม่ได้อยู่แล้วในการทำอะไรคือเดี๋ยวคุณนะฮะถ้าเกิดไม่ถูกตัดต่อออกเลยมันจะเรียวมาก
มันเลียวเกิน
หวังว่าให้เป็นอย่างนั้นนะ
มันเลียวเกินแล้วไหนบอกหน่อยว่า spoil หน่อยว่าใน MV หวานเกินไปมันเป็นยังไง
ก็เที่ยวอะไรตามภาษา
อ่า
คู่รักที่มันหวานกัน
เห็นไหมล่ะ
มันก็เลย เป็นที่มาของเพลง ไม่หวานไม่ไหวหรอก
ใช่ครับผม <laughs> แล้วก็คือเป็นคู่รักที่ไปเล่นแบบดนตรี
เออ
ใช่
หวานเกินไป
ตามนั้น
แล้วก็ลองรีวิวแบบ This is real life เป็นแบบว่าเรียวๆรีวิวยังไงเพลงหวานเกินไปอ่ะ
คือ จริงๆแล้วอ่ะที่ทุกคนดูเมื่อวาน
ก็มีแค่นั้นแหละ
ในจริงๆเอามาตัดเป็น MV เนี่ย
ก็ดีกว่านะ
ก็ดีแล้วก็ดีแล้ว
คือถ้าเกิดแบบตัดเป็น MV
ตอนจบก็ดีแล้ว
ก็คือได้เลย
กูไปถ่ายใหม่ทำไม
ทำไมไม่บอกกันก่อน
กูก็ไม่รู้
คือ จะได้ไม่ต้องเสียไปด้วยหนึ่งวันไงแล้ว
ก็ดีแล้ว
กูต้องไปซ้อมมันเกิดต่อด้วยกูเหนื่อยมาก
นั่นแหละมันดีอยู่แล้ว
คือกูเหนื่อยมากกูวีนไม่ไหวแล้ว
ของมันดีอยู่แล้ว
เฮ้ยวันนั้นพี่อินไปซ้อมต่อเหรอ
ต่อ
อ๋อพี่อินไป
ต้องกลับไปต่อ ไอ้นั่นเสร็จปุ๊บไป fan meet ไอ้อะไรวะซ้อม fan meet เสร็จไม่พอนี่ไลน์มาต่อเดี๋ยวตรงมี
อ๋อ
voice over ให้พี่ฤทธิ์หน่อยนะลูกคือในสมองกูไม่มีน้ำตาลแล้วอ่ะคือแบบอยากนอนบนรถเลยเป็นไงล่ะ
อ่า
ขาว
เบื้องหลัง
เออ
เปียกแล้ว
แล้ววันนั้นรู้ไหมกูไปทำอะไรต่อ
อ่า
react กดรักต่อ
เอาวันให้ตายไปข้างนึงอะว่างั้นเลยเบื้องหลังความหวานกันไป
สุดยอดปะ 5 ทุ่ม
เห็นไหมคนเห็นความแตกต่างแหละระหว่างสคริปต์กับ real life อ่ะคนอยากดูแบบไหน
อยากดูแบบไหนก็เลือกเอาเลยครับว่าจะดูแบบ real life หรือมีสคริปต์นะครับ
เพราะฉะนั้นใน photobook เป็นไง
real life สคริปต์ <laughs> ใน photobook เป็นสคริปต์ครับ
real life
โอเค real life ตามชื่อเลยแค่นั้นแหละ
เขินกันทำไมเนี่ยงงแล้ว
ให้ ไปถือ
เดี๋ยวให้ดูวิวสูงๆ ฟัง
แตก
แตกนะ ครับก็ลากันไปด้วยวิวสวยๆนะฮะ
เออ
นี่เลยฮะ บ๊ายบายจ้า หัวกูยุ่งมากเลยอะ
ลมพัด